โมค่ะจาก HPC กาลาตอนนี้โมอยู่กับรถ
ตอน
BMW X5 45 E M Sport ปี 2020 มาพร้อมกับชุดแต่ง
10
M Sport รอบมีกล้อง 360 องศาและ
คัน
parking ถึง 12 จุดไฟหน้าเป็นแบบ
จุด
Adaptive LED ล้อใหม่
ล้อ
M Sport ขนาด 21 นิ้วมากับยาง
รัด
Pirelli ใหม่ๆ ปี 24 กระจกข้างมีไฟเลี้ยวแบบ
กระจก
LED แล้วก็ยังมี Blind Spot Warning มาให้ใช้งานแบบ
งาน
BMW Display Key ประตูเป็นแบบระบบดูดทั้ง
ประ
4 บานเลยนะคะ ไฟท้าย
ขา
LED แบบเต็มระบบท้ายยังมีท่อเหลี่ยมฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็ยังมี
ด้าน คู่
Kick Sensor มาให้ใช้งานด้วยค่ะ เปิดมาก็จะเจอกับม่านบังสายตาห้องเก็บสัมภาระคือมีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะทุกคนเบาะหลังเขาก็ยังสามารถพับได้ด้วยนะคะข้างหลังเขาก็มีมาให้ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสุดหรูสามารถปรับแบบไฟฟ้าได้และยังมีไฟ
ค่ะ ห้อง และบอล กล้อง ให้ สามารถ ได้
ambient light มาให้เลือกถึง 11 มากับเครื่องเสียง
สี
Harman Kardon แบบรอบคันเลยค่ะกลาง
จอ
touch screen ขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วอัตโนมัติแบบ
เกียร์
8 speed พร้อมโหมดการขับขี่ C mode iDrive ควบคุมจอกลางและช่อง
มี
USB พวงมาลัย
บี
M เป็นแบบ multifunction มาพร้อมกับระบบ Cruise Control แล้วก็ยังมี Paddle มากับเลขไมล์น้อยๆเพียง
ชิป
47,000 กิโลเท่านั้นหลังคา panoramic sunroof เปิดปิดแบบไฟฟ้าก็มีมาให้ด้วยนะคะ
หลัง
มาในส่วนของห้องผู้โดยสารถึงด้านหลังม่านบังแดดเขาก็มีมาให้ด้วยชาร์จ
ขา ช่อง
USB เขาก็มีมาให้หลังเบาะหน้านะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่ามีแอร์ที่พักแขนมีช่องเก็บของแล้วก็ช่องวางแก้วสำหรับราคาคันนี้อยู่ที่
ขา หลัง และ
2,290,000 บาทคันนี้ยังเหลือประกันแบตอีก
และ
5 ปีเลยนะคะ ใครสนใจก็รีบทักโมกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ขา
บ๊ายบาย